สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ สองตัวล่างเน้นๆ ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม สถิติยังเดินดีต่อเนื่องนะคะ เข้าติดกันสามงวดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณกัน สูตรนี้เราจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมด สาม งวด เพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หลักสิบนะคะ เรานำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกเจ็ดคงที่ หลักหน่วยเรานำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งเหมือนกันนะคะ แล้วนำลงเลขท้ายสองตัวบวกสองคงที่ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์อีกรอบนะคะ ก็เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่สองครั้ง เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดคงที่นะคะ เท่ากับสี่ เราเท่ากับยี่สิบสี่ เราใส่สี่หลัง อันนี้ค่าหลักสิบ เรามาดูบรรทัดต่อมาเลยนะคะ นำหกสองตัวนะคะ นำหกบวกกันสองครั้ง เท่ากับสิบสอง สิบสองนะคะ บวกสี่สามครั้ง เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์เท่ากับยี่สิบสี่บวกสองคงที่ค่ะ เท่ากับยี่สิบหกนะคะ เราใส่หกหลัง วันนี้เราคำนวณได้สี่หกนะคะ สองตัวล่าง เดี๋ยวเรามาดูผลรางวัลกันนะคะ เลขที่ออกนะคะ สี่หก เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ บรรทัดต่อมาเหมือนกันค่ะ เก้าบวกเจ็ด เท่ากับสิบหก สิบหกบวกหกนะคะ เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่ง เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ บวกสี่สองครั้ง เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดนะคะ เท่ากับสามสิบแปด เราใส่แปดหลัง เป็นค่าหลักสิบก่อนเลย ดูบรรทัดต่อมาฮะ สองบวกสอง เท่ากับสี่ สี่บวกสี่สามครั้ง สี่บวกสี่สามครั้ง เท่ากับสิบสอง แล้วบวกสี่ เท่ากับสิบหก สิบหกบวกหก เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสอง เท่ากับยี่สิบสี่ เราใส่สี่หลังเป็นหลักหน่วย งวดนี้เราคำนวณได้สี่ แปด สี่ เรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะว่า สองตัวล่างเลขที่ออกคืออะไร แปด สี่ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ วิน เข้านะคะ มาดูงวดถัดมาค่ะ หนึ่งบวกศูนย์ เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สิบบวกสิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปด สิบสี่บวกแปดนะคะ เท่ากับสามสิบ สิบสี่บวกแปด สองครั้งเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดนะคะ เท่ากับสามสิบเจ็ด เราใส่เจ็ดหลังค่ะ ดูบรรทัดต่อมานะคะ ศูนย์ บวกกันสองครั้งนะคะ ตามด้วยบวกแปด สามครั้ง เท่ากับยี่สิบสี่ เพราะศูนย์ไม่มีค่า ยี่สิบสี่บวกสี่ เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองคงที่เท่ากับสามสิบ เราใส่ศูนย์หลัง วันนี้ดาวเรืองคำนวณได้เจ็ดศูนย์ ตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ เจ็ดศูนย์เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม จากสูตรที่เราคำนวณได้ มาดูสูตรต่อมาเลยนะคะ สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกศูนย์อีกครั้งหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้า ห้าบวกเจ็ด สองครั้งนะคะ เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดคงที่ เท่ากับยี่สิบหก เราใส่หกหลังฮะ มาดู หลักหน่วยต่อเลยนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกเจ็ด สามครั้ง บวกเจ็ด สามครั้ง เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ก็เท่ากับยี่สิบสาม เพราะศูนย์ไม่มีค่า ยี่สิบสามบวกสองคงที่เท่ากับยี่สิบห้า เราใส่ห้าหลังนะฮะ ทีนี้เราก็ต้องรอลุ้นผลกัน ว่างวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เลขที่ออกสองตัวล่าง จะเข้าตรงตามสูตรที่ดาวเรืองคำนวณไว้ไหม หกห้านี้เลขดังหลายงวดแล้ว สงสัยงวดนี้คงจะไม่พลาดแน่ๆเลย แนวทางสูตรคำนวณหวยเผื่อท่านใด ชอบก็พิจารณา หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรเพราะดาวเรืองอ่ะ นำมานำสถิติย้อนหลังเพื่อมาใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแล้วก็วิเคราะห์ตัดสินใจด้วย สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองก็ขอลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ช่องเลขมงคล อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของทางช่องเลขมงคล ขอบคุณค่ะ